สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเพื่อนๆในช่วงยามแลงค่ำๆนะครับเพื่อนๆเฮาก็สิมาพ้อกันนะครับผมในยามค่ำๆแดดออกร่มลมตกนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิมาพ้อกันเพื่อนๆเฮาสิมาเบิ่งเลขหลัก10บนนะครับเพื่อนๆเนาะหลัก10บนนะครับในเฮาสิมานำเสนอเพื่อนๆในงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมาก็เดินดีในยาวต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับนะครับเพื่อนๆละรายชื่อของเพื่อนๆนะครับเนาะที่เฮาได้รวบรวมมาทั้งหมดนะครับผมเฮาก็อ่านไปเพื่อนๆไปรอบนึงแล้วนะครับเนาะหนึ่งรอบนะครับผมก็คือในรอบมื้อวานนี้นะครับเนาะในวันที่2นะครับเนาะนะครับผมรายชื่อวันที่2อ่านไปแล้วนะครับเนาะนะครับผมแล้วกานะครับเพื่อนๆเนาะเฮาก็ได้อ่านให้เพื่อนๆไปแล้วเฮาก็รวบรวมเงินนะครับเนาะรวบรวมเงินได้ตัวนี้นะครับเฮาอ่านรอบแรกได้เงินรวมนะครับผมทั้งยกยอดเก่ามานะครับผมแล้วก็นะครับผมตั้งแต่เลขออกไปฮอด7โมงเช้าของวันที่3ได้เงินไปที่ 79,706 บาทนะครับเนาะนะครับผมแล้วก็รายชื่อที่เฮาอ่านไปเมื่อกี้นี่นะครับเพื่อนๆเฮาลงให้เพื่อนๆทางเพจ Facebook เด้อนะครับทางเพจ Facebook เพราะว่าเฮาลงรายชื่ออ่านรายชื่อทาง YouTube บ่ได้นะครับเพื่อนๆมันอาจสิผิดกฎของเพิ่นจักหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันมีนะครับผมได้ยินข่าวว่าถึงปิดไป2 แล้วนะครับเนาะนะครับผมมันมีความเสี่ยงนะครับเฮาก็เลยนะครับผมนะครับบ่อ่านรายชื่อนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเฮาอ่านไปเรียบร้อยแล้วเฮาร่วมยอดได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะได้ไปที่ตัวนี้ 124,759 บาทนะครับรวมทั้งอันเก่าแล้วก็อันที่1เนี่ยนะครับเนาะนะครับรวมก็ยกยอดเก่ามานะครับผมแล้วกลับมาที่ตัวนี้นะครับเนาะนะครับผมในรอบที่เฮาอ่านไปเมื่อกี้นี่ได้เงินไปตัวนี้แล้วก็ร่วมกันได้นะครับผมมาปิดที่3ทุ่มของหมู่บ้านนี่นะครับเนาะนะครับผม3ทุ่มของเมื่อวานนี้นะครับเฮาตัดยอด3ทุ่มของหมู่บ้านนี่นะครับเนาะตั้งแต่7โมงกว่าๆเกือบ8โมงฮอด3ทุ่มของเมื่อวานนี้คือวันที่3นะครับเนาะนี่ครับของวันที่3นี่นะครับเนาะแล้ววานที่นี้นะครับร่วมกันทั้ง2อย่างนี่นะครับเนาะรวมกันมาทั้งหมดยอดเงินในตอนนี้นะครับเนาะ 204,465 บาทนะครับเนาะนะครับสำหรับวันที่4นะครับคือมื้อนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้ นะครับผมทยอยนะครับผมรวมทำบุญเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยวเฮาก็สิรวบรวมรายชื่อไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยอดของเราอยู่ที่ 200,000 นะครับเนาะนะครับผมสำหรับวันที่4นี่นะครับเนาะวันที่4นี้เฮาสิเอามาร่วมเสน่ห์นะครับผมวันนี้นะครับจะได้ฮอดแสนบ่นะครับเนาะถ้าได้ฮอดแสนก็สิได้ร่วมกันเป็น 300,000 เดี๋ยวเฮารวบรวมรายชื่อของวันที่4นะครับเพื่อนๆรวมกตั้งแต่3ทุ่มของมื้อวันที่3จนมาฮอดตอนนี้ก็รวบรวมไปเรื่อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิอ่านรายชื่อให้เพื่อนๆไปในนะครับผมมื้ออื่นนะครับเนาะสำหรับวันที่4คือมื้อนี้นะครับเนาะ วันที่3อ่านในมื้อนี้แล้วอ่านเรียบร้อยแล้วลงในเพจ Facebook ให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนๆนะครับถ้าอยากตรวจสอบรายชื่อของเพื่อนๆก็เข้าไปที่เพจ Facebook นาบุญ Channel นะครับผมจะมีคลิปอ่านรายชื่อของเพื่อนๆที่ร่วมทำบุญอยู่หันนะครับเนาะเฮากับบ่ได้ลงทาง YouTube เพราะว่านะครับผมมีความเสี่ยงนะครับเนาะนะครับผมเพราะว่ามีเคสแล้วนะครับเนาะมีเคสเกิดขึ้นแล้วนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เฮาสีมา เบื้องหลัก10บนนะครับหลัก10บนของเราในตัวนี้เป็นเลข5โตนะครับเพื่อนๆเดินมาตั้งแต่ปีใหม่มกราเฮานำเสนอให้เพื่อนๆตั้งแต่ปีใหม่มกราปี66นะครับผมเดินมาแบบนี้เลยนะครับเนาะได้เลข5โตนะครับการประมวลผลของเรานี่ใช้เลข2สูตรนะครับใส่เลข2สูตรบวกกันแล้วก็นะครับผมได้เลขตัวแรกก็เดินไปหาแต้มแบบนี้7 8 9 0 1เลข1ไปที่หลัก10ออกหา1เก่านะครับงวดต่อมาได้9012นะครับเลข1ไปที่หลัก10ออก41นะครับเนาะแล้วก็ต่อมา7 8 9 0 1เลข1ไปที่หลัก10ออก417นะครับเพื่อนๆเนาะงวดต่อมาได้5 6 7 8 9เลข5ไปที่หลัก10ออก6 5 2งวดต่อมานะครับเนาะได้ไปที่5 4 5 6 7 8นะครับเลข7ไปที่หลัก10ออก8 7 3นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมาได้0 1 2 3 4นะครับเลข0ไปที่หลัก10ออก9 0 7นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับได้8 9 0 1 2เลข0ไปที่หลัก10ออก906นะครับเพื่อนๆแล้วบ้านที่นี่สำหรับงวดต่อมาก็คืองวดล่าสุดนี่นะครับเพื่อนๆเนาะประมวลผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ0 1 2 3 4นะครับเพื่อนๆแล้วเลขออกไปที่019นะครับเลข1ตัวนี้ไปที่หลัก10นี่นะครับเนาะไปที่หลัก10บนนะครับ019นี่นะครับเนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะมาตามต่อในงวดนี้มันจะได้เป็นตัวใดนะครับเพื่อนๆเนาะงวดที่ผ่านมาไปที่เลข1นะครับไปที่หลัก10นะครับเนาะนะครับผมแต้มที่ให้พร้อมเพราะว่ามันจังชัดเจนนะครับเพื่อนๆเบิ่งง่ายเนาะนะครับสำหรับงวดต่อมานี่นะครับผมเฮากะประมวลผลออกมาที่เรียบร้อยแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับ1 2 3 4 5พะนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมได้ไปที่ตัวนี้เลยการประมวลผลของเฮานะครับผมใช้หลักร้อยครั้งที่1บวก5คงที่หลักร้อยก็เลข5บวก5คงที่ก็ได้5บวก5ได้0นะครับนี่คือสูตรที่1พักไว้ก่อนนะครับสูตรที่2ใช้หลักหน่วยครั้งที่2แล้วก็หลักร้อยครั้งที่4บวกกันเลข2ตัวนี้0บวก1นะครับ0บวก1ก็ได้1นะครับได้1นะครับเอาผลลัพธ์2สูตรนี้บวกกัน0บวก1ได้1 1ก็เดินไป5แต้มนะครับ1 2 3 4 5ในหลัก10ในรอบนี้นะครับในงวดนี้ได้ไปที่1 2 3 4 5นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ1 2 3 4 5เนาะถ้าเฮาเอามาจับคู่กันนะครับเนาะกับสูตรกับเลขหลักหน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยของเฮาได้ไปที่ตัวนี้นะครับ0กับ6นะครับ0กับ6นะครับเพื่อนๆ0กับ6นะครับถ้า0กับ6นะครับเพื่อนๆเนาะจับเลขเด่นแล้วได้ไปที่นะครับผมได้ไปที่0กับ6 2ตัวนะครับเพราะว่า0 5 6นี่นะครับเนาะนะครับผมบาจับไปแล้วได้0กับ6นะครับแล้ววันที่นี่สำหรับหลัก10ของเฮานั้นได้ไปที่1นะครับเนาะหลัก10ได้ไปที่1เลย1นะครับเนาะ1เลยนะครับเนาะหลัก10นะครับได้ไปที่1 2นะครับ3 4 5ได้5ตัวนะครับหลักหน่วยก็ได้0 5 6นะครับแต่ว่าถ้าจับแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะถ้าจับแล้วมันก็จะได้0กับ6นะครับถ้าเขาจับคู่กันมันจะได้เลข15คู่นะครับได้เลข15คู่นะครับเพื่อนๆเนาะจับเลยนะครับ15คู่นะครับผมกัน1 0 1 5 1 6นะครับ1 0นะครับ1 5 16นะครับ20นะครับ25 26นะครับ30นะครับ35 36นะครับเนาะ40 45 46นะครับ50 55 56นะครับเนาะอย่างไรก็ดีเด่นไปที่0กับ6นะครับ0กับ6ก็คือแถวนี้ครับเนาะแถว0กับแถว6นี่นะครับผม2แถวนี้นะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวนะครับผมเลขเด่นของเฮานะครับผมในหลัก10นั่นนะครับผมเลข3ตัวของเฮารุดได้802นะครับเนาะเลขมา1นะครับเนาะนะครับแต่เลขสูตรนี้ก็รุดแล้วบ่รุดซ้ำนะครับเนาะถ้านะครับเดี๋ยวเฮาจังค่อยมาจับนะครับถ้าจับเลขคู่คี่นะครับเนาะ เลขหลัก10ตัวนี้ถ้าจับโดยสูตรคู่คี่สูตรคู่คี่ในงวดนี้ก็ขัดกันอีกนะครับขัดกันนะครับเนาะนี่นะครับ มันจะขัดกันนะครับเนาะนะครับผมมันก็เดินมาแบบนี้นะครับเดินมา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 มางวดล่าสุดเนี่ยนะครับเนาะงวดล่าสุดเนี่ยนะมันขัดกันนะครับแต่ก่อนมันไม่ขัดนะครับได้คู่ได้คู่อันนี้ได้คู่ได้คี่นะครับแต่ว่าเลขคู่ตัวนี้มานะครับเลขคี่ตัวนี้มาเลข7นะครับมาในหลัก10สูตรที่2นี่เข้านะครับแต่ว่าสูตรนี้นะครับได้เลขคู่นี้ไม่เข้านะครับเพราะว่ามันเป็นเลข1นะครับเพราะฉะนั้นสูตรที่2นี่เข้านะครับแต่ว่าสูตรที่2ประมวลผลแล้วได้เลขคู่นะครับได้เลขคู่นะครับผมแต่ว่าตัวนี้นะครับผมได้เลขคี่นะครับเนาะนี่มันสับกันนะครับมันไม่ตรงกันนะครับมันไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะเราก็จะปล่อยให้หน้าที่เป็นหน้าที่ของเลขเด่นนะครับเนาะ เป็นหน้าที่ของเลขเด่นนะครับเป็นหน้าที่ของเลขเด่นเพราะว่ามันขัดกันนะครับคู่กับคี่ไม่ตรงกันนะครับเนาะให้หน้าที่ของเลขเด่นเลขเด่นตัวนี้นะครับเนาะเลขเด่นตัวนี้ถ้าจะจับได้ก็จับด้วยมาครบ2ตัวบนนะครับ3ตัวบนนะครับ3ตัวบน2ตัวบนที่จับได้นะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราก็จังค่อยมาจับโดยแต้มรวมนะครับเนาะในแต้มรวม2ตัวบนเดี๋ยวเราจังค่อยมาจับนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมได้ไปที่15คู่นี่นะครับเดี๋ยวค่อยจับตัวเด่นนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเอาหลัก10มาให้เพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผม ในสูตรนี้นะครับก็เดินดีเดินยาวต่อเนื่องเนาะในหลักตัวนี้เดี๋ยวเราก็มาตัดอีกเกียร์หนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็จะลงคลิปให้เพื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เรากำลังรวบรวมรายชื่ออยู่นะครับเนาะนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผมที่ร่วมทำบุญนะครับเพื่อนๆที่ร่วมทำบุญให้เพื่อนๆมาเบิ่งอยู่ใน YouTube เลยนะครับเนาะนะครับผมกาให้เพื่อนๆมาเบิ่งเอกสารทั้งหมดนี่อยู่ใน YouTube เพราะว่านะครับเราสิลงให้เพื่อนๆในช่วงท้ายคลิปนะครับช่วงท้ายคลิปนะครับผมแล้วก็ช่วงต้นคลิปนะครับสิลงให้เพื่อนๆช่วงนี้นะครับเนาะในเลขบัญชีนะครับเนาะนะครับผมอันนี้เลขบัญชีนะครับอันนี้เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรจะเป็นเบอร์นี้นะครับเนาะเฮาเขียนไว้ห่างกันเดี๋ยวเฮาจะเขียนใหม่นะครับ นะครับเพื่อนๆเนาะเอานี่นะครับเพื่อนๆเนาะตัวนี้เลยนะครับนี่คือเลขที่บัญชีนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆนะครับผมเขามาเบิงเอกสารทั้งหมดอยู่ใน YouTube นะครับเพื่อความสะดวกนะครับเนาะนะครับผมมันจังคอยเสได้ เฮาจะเบิ่งง่ายนะครับเนาะจะเบิ่งง่ายนะครับเลขบัญชีนะครับเลขที่บัญชีใน 629-297-1170 ธนาคารทหารไทยธนชาติจะเป็นตัวย่อว่า TTB นะครับเนาะแล้วก็ชื่อบัญชีเด่นชัยบุญสารนะครับเนาะแล้วก็เบอร์โทรนะครับแล้วก็เข้าไลน์พร้อมในเบอร์เดียวกันนะครับ 0630276158 นะครับเพื่อนๆนี่คือเบอร์ เอกสารที่เฮาได้ติดต่อ ในทางติดต่อกันก็คือมีตัวนี้นะครับเนาะนะครับผมโอนเลขโอนบัญชีแล้วนะครับโอนเงินแล้วส่งบัญชีมานะครับสลิปมาทางไลน์นะครับส่งบัญชีมาทางไลน์ได้เลยผู้ใดยังว่าท่านได้เป็นเพื่อนในไลน์นะครับก็เข้าโดยเบอร์โทรอัตโนมัตินะครับเนาะเบอร์นี่เข้าไลน์ได้โทรได้นะครับเนาะ นะครับโทรได้โทรได้นะครับแล้วก็เข้าไลน์ได้โดยเบอร์นี้นะครับเนาะบัญชีตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ธนาคารทหารไทยธนชาติส่วนมากนะครับเวลาเขาเข้าไปในแอปนะครับโทรศัพท์มันจะไม่เขียนแบบนี้มันจะเขียนว่าเป็น TTB เป็นโลโก้นะครับเป็นโลโก้ TTB แบบนี้นะครับเนาะนี่นะครับให้เราสังเกตเลขตัวนี้นะครับสังเกตโลโก้ตัวนี้ TTB นะครับ TTB นะครับเนาะอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับตัวพิมพ์เล็ก TTB นะครับเนาะนะครับผมชื่อบัญชีกับตัวนี้เลยเอาให้เพื่อนๆนะครับผม ไปตามนี้เลยนะครับเนาะเอาการร่วมทำบุญกันมาได้นะครับผมตามช่องทางนี้เลยนะครับเนาะนะครับตอนนี้เราก็รวบรวมนะครับผมเพื่อนๆก็ได้ทยอยมาเรื่อยๆนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมก็อนุโมทนาสาธุเพื่อนๆนะครับผมที่ร่วมทำบุญกันมานะครับแล้วรวบรวมรายชื่อแล้วนะครับผมอีกจักมื้อสองมื้อนะครับผมแอดก็จังคอยสีได้กำหนดมื้อเดินทางนะครับเนาะเฮาสิเดินทางมื้อใดเฮาก็สิกำหนดให้นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมแล้วเฮาก็เดินทางเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมสำหรับการแอบอ้างนะครับเพื่อนๆเนาะถ้าได้ตัวเลขมานะครับตัวเลขมาจังซั่นจังซี่นะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะครับผมเพราะว่าตัวเลขมาจากช่องนาบุญ Channel ที่นี่ที่เดียวนะครับเพื่อนๆนะครับผมถ้าผู้ใดไปแอบอ้างนั้นไม่ใช่นะครับเนาะบ่ใช่นะครับเพื่อนๆเนาะให้ติดต่อให้ติดตามทางช่องทางของเราช่องเดียวเท่านั้นนะครับเนาะนะครับผมอธิว่าเลขได้มาแล้วอย่างงนอย่างนี้ตัวนั้นตัวนี้นะบ่ใช่นะครับเนาะนะครับต้อง นาบุญเป็นผู้กำหนดให้ลงแล้วนะครับผมจังที่ถูกต้องนะครับเนาะนะครับผมเพราะว่านะครับผมเฮาเป็นผู้เดินทางไปเอาด้วยตัวเฮาเองนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับแล้วการนะครับเพื่อนๆนะก็ส่งข่าวอีกอย่างหนึ่งนะครับเนาะนะครับผมผู้ที่นะครับ ผู้ที่ไป จ้างเขาเบิ้งเพิ่นอ้อมผานะครับเนาะก็บ่ต้องจ้างเขาไปนะครับเนาะมาเบิ้งที่นี่นะครับเฮาให้ฟรีนะครับเนาะที่นี่ดูฟรีนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมดูฟรีนะครับเนาะบ่ต้องเสียตังค์นะครับบ่ต้องเสียเงินเลยนะครับเปิดขึ้นมาดูเลยได้เลยนะครับผมสำหรับตัวเลขนะครับเนาะนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่นะครับผมอ่านไล่ซื้อให้เพื่อนๆนะครับแอดอ่านไล่ซื้อให้เพื่อนๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะนะครับแอดที่อ่านแล้วแอดก็ลงไปในนะครับเพื่อนๆไปในทาง เพจ Facebook นะครับเนาะเพราะว่า YouTube อ่านไล่ซื้อบ่ได้นะครับเพื่อนๆเนาะมันจะผิดกฎเขานะครับเนาะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับทุกคนให้เข้าไปที่เบิ่งในเพจ YouTube เพจ Facebook เด้อนะครับแอดลงให้ไปแล้วตั้งแต่บ่ายโมงพุ่นนะครับสำหรับอ่านไล่ซื้อแล้วก็รวบรวมยอดเงินหรือผู้ใดนะครับผมบ่เข้าไปเบิ่งกะยอดเงินของเฮาในตอนนี้นะครับวันที่3นะครับปิดที่3ทุ่มนะครับ มาฮอด3ทุ่มวันที่3ได้ 204,465 บาทนะครับเนาะรายชื่อลงไปในทางเพจ Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแอดอ่านไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับผมใน YouTube เขาอ่านเพียง ชุดเดียวนะครับชุดแรกนะชุดที่2เขาลงทางเพจ Facebook นะครับเนาะการอ่านรายชื่อนะครับเพื่อนๆแล้วก็รวมยอดแล้วได้ตัวนี้นะครับเนาะมาถึงวันที่3ตอน3ทุ่มนะครับเมื่อวันที่4นี่เขารวบรวมอยู่ประทันมาร่วมนะครับเนาะนะครับผมในวันที่4เพื่อนๆก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆอยู่ในตอนนี้นะครับเนาะเฮายังบ่ทันมาร่วมนะครับผมแล้ววันที่นี่นะครับอันนี้เฮารวมแล้วแต่ในวันที่3นะครับวันที่2กับวันที่3นี่รวมกันนะครับเลยยกยอดเก่ามากเป็น 204,465 บาทนะครับเพื่อนๆในตอนนี้ยอดเงินของเราอยู่นี่ในตอนนี้เนาะนะครับผมวันที่4ยังไม่รวมนะครับเอาก็รับทราบกันไปนะครับสำหรับผู้ที่อยากเบิ่งได้ซื้อนะครับก็เข้าไปที่เพจ Facebook เพราะว่าอ่านใน YouTube บ่ได้นะครับเพื่อนๆเนาะมีความเสี่ยงเป็นอย่างมากเลยนะครับเนาะนี่นะครับผมโอน ทำบุญในตามไร่ตามบัญชีนี้เลยนะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดซีโอเพียงสำนีลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะสำหรับเลขของเฮานะครับเพื่อนๆได้ไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะได้ไปที่ตัวนี้นะครับสำหรับหลัก10 1 2 3 4 5นะครับได้เลข5โตนะครับเฮาก็จับคู่ให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ไปที่15คู่นี้นะครับ15คู่นี้นะครับเนาะเอานะครับผมก็สิได้เป็นออกมาเดี๋ยวจะค่อยมาจับตัวเด่นนะครับโดยแต้มรวมอีกทีหนึ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้แอดกะเซียวไว้เพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะเอาอยู่ดีมีแห่งเกมในองตองเบิร์ดสุขสุขคนนะครับเนาะลาไปเลยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ